เอาแล้ว พระเอกซุปตาร์ ปะทะต้นสังกัด งานนี้เดือด เพราะเรื่องเงินเป็นเหตุ ตามรายงานของสื่อในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน นักร้องนักแสดง อีซึงกิ ได้ขอให้ต้นสังกัดของเขา Hook Entertainment จัดทำบันทึกรายได้และการชำระเงินที่โปร่งใสให้กับเขา คนวงในแสดงความคิดเห็นว่าฝ่ายของอีซึงกิได้พิจารณาแล้วว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับรายได้และการชำระเงินของเขาจากการโปรโมตในวงการบันเทิง คำขอที่ยื่นผ่านตัวแทนทางกฎหมายเรียกร้องให้บันทึกค่าธรรมเนียม การจัดการค่าใช้จ่าย และยอดคงเหลือที่ชัดเจน เปิดเผยต่ออีซึงกิ หาก Hook Entertainment ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของอีซึงกิ หรือถ้าอีซึงกิประสบปัญหากับบันทึกที่จัดทำโดย Hook Entertainment สถานการณ์อาจพัฒนาไปสู่การต่อสู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับความชอบธรรมของสัญญาพิเศษของอีซึงกิ ข่าวดังกล่าวสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆ และบริษัทในเครือวงการบันเทิง เนื่องจากอีซึงกิอยู่ภายใต้สังกัด Hook Entertainment มาเป็นเวลาตั้ง สิบแปด ปี ตั้งแต่เดบิวต์จนถึงตอนนี้ ในขณะเดียวกัน เมื่อต้นเดือนในวันที่ สิบ พฤศจิกายน กองสืบสวนอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกาหลีใต้ ได้ทำการตรวจค้นและยึดสำนักงานใหญ่ของ Hook Entertainment ในชุงดัมดง กรุงโซล ในหัวข้อยักยอกเงินและฉ้อโกง